ไอเชี่ยเดือนไอเชี่ยเดือน
อ๋อมัน
แบบ moment time อะนะ
โค้ดสุด
โค้ดอีเดือน
เอ้ย โอเคแล้วผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวู้ฮู้เดี๋ยว
เย่อ๋อ yes อ๋อ yes อ๋ออ๋อ
ตีกันนะตี
น้องน้องน้องอ้อยน้องอ้อยมาดิเออมาดิมาดิ
โอ้
เออ
มาดิ
น้องเดือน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 
มาดิ มาดิ มาดิ
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ
เหมือนชกมวยอ่ะ <laughs>
มาดิเดือนเดือนมาต่อยกู
มาดิมาดิ
อ๋อมัน
ไอเชี่ยเดือนไอเชี่ยเดือน
แบบนี้ไอ้คลิปอื่นๆเราไม่ต่อยกันตายพี่ทำไมแม่งตายหลายรอบวะคลิปนี้
หุบปากดิเดือนเขาไม่อยากรู้ไอสัตว์
โอเคครับทุกคนเราจะมาเล่น map ของบอสซี่นะครับหรือว่าบอสคุงนะครับเขาส่ง map มาให้เราเล่นนะครับผมแล้วเราก็เสกอาหารมาด้วยนะเผื่อแบบพอดีอาหารมันลดแล้วเราอยู่ในหน้าล็อบบี้โคตรนานเลยทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบ
พี่บอสเราเกียร์โมหนึ่งดิพี่ <chuckles> เราเกียร์โหมดหนึ่งดิพี่
game mode หนึ่ง เราลอง game mode หนึ่งนะ
เขาการเราเหลี่ยมนะพี่ <laughs>
ใช่เขากันเราเหลี่ยมเว้ยก็คือกฎต่างๆก็คือเขาบอกว่าให้อยู่ในโหมดผจญภัยทั้งเกมก็คือ
อ๋อหลบดิ
game mode 2นะครับเราอยู่ตรงนั้น
เห็นได้ไง
แล้วก็ปรับแสงสว่างให้มันสัก50 หรอเขาบอก5
50 ถึง 50ถึง20% 20 ถึง50%
แต่จริง บอสคุงบอกว่า 20-60 นะครับแล้วก็ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าเขามีข้อ4แถมมาด้วยนะข้อ4ก็คือว่าห้ามน่ารักอะไรสักอย่างนี่แหละ
เฮ้ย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 
อีโมจิจริงๆ
เอารับแบบ moment time อะนะ
เฮ้ยออม
เฮ้ย
ออมไม่ไหวนะอ๋อ
เฮ้ย
เปิดฟูลบิงอยู่ครับอ้าวกดปุ่มพอได้ยินเสียงอ้าวกดดิ
ใคร ใครตาย
เชี่ย
โอเคทุกคนเราไปกดเริ่มกันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับคลิปนี้นะไป
เฮ้ยผีหลอกอุ้ยตายแล้วตกใจจังเลยค่ะ
The High แบบนี้สร้างโดย
แบบนี้สร้างโดยเกย์เยี่ยนตูด
อ่านดูเองนะนี
ไม่อ่านเว้ย
่เย้
อ่านไม่ออกไม่อ่าน
นี่ มีโดนซ่า
เอา
อ๋อไม่รู้จัก
ซ่านะครับ
กดเลย
ไม่รู้จักไม่ดัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กดเลยกดเลย
ไม่รู้จักไม่ดังไม่รู้จักเอา
เอ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย เอา
ออกจากห้องขังเอ้ยเดี๋ยวเอามึงจะรีบไปไหนเอามาให้กูดูดิ
เกมหมด spectator ออกไป
อ๋อ
เอาไปพี่เอาไปพี่เอาไป
พี่บอสพี่
เขาเรียกอะไรมันคืออะไรวะ
เอาไปเอาไป
เอาไปพี่ฆาตกรโรคจิตพี่ผมไม่ไหวพี่ผมเป็นฆาตกรโรคจิตอ๋อเ
อยู่กับไอการ
ไดอารี่
ซ็กซี่นะ
คุณถูกฆาตกรโรคจิตจับตัวมาต้องหาตอนนี้ให้ได้คุณอยากจะมีชีวิตรอดต่อไประวังกับดักที่อยู่ตามที่ต่างๆด้วยแหละต้องหาได้เรื่อยพบ
ไม่ออก ไม่อยากมี
เออ
เพราะมันสามารถช่วยคุณได้มีสองหน้า
พี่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 ผมรู้แล้วพี่พี่เห็นข้างหน้าปะเห็นห้องข้างหน้าปะ
อะไร ไหน
ไหน
เห็นห้องข้างหน้าปะเห็นห้องข้างหน้าปะ
โค้ดสุด
อ๋อโค้ดอีเดือน
เอ้ย
แอน โคดีแอนเฮีย
โอเค เขาบอกว่าเป้าหมายออกจากห้องว่าไงฉันแจ็คถ้า
ไม่น่าใช่อ่ะ
พี่บอสพี่
คุณเห็นหนังสือเล่มนี้ฮะ
ผมเป็น hacker พี่แฮกก่อนอ๋อเซ็กซี่นะหนีดาวเสาร์ไปเลย
พี่เขาเขียนว่าอะไร
ฮะ
แป๊บนึงขออ่าน
ฮะ
ปิดแม่ง
ก่อนเขาบอกว่าถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้มันก็จะช่วยคุณหนีจากที่ได้คุณต้องรีบหนีออกไปเอาที่สายเป็นส่วนอะไรต่อไปฉันซ่อนกุญแจในโถส้วมแล้วแม่งเอาไปหมดแล้วกูไม่ได้อ่านเลยไอ้พวกนี้แม่งเร็วจริงเลยแล้วฉันจะรอนะแจ๊ค
ฮะ
ก็รู้ทันไงพี่ก็รู้ทันไง
มันไม่ได้อ่านไว้พี่มันกดมั่ว
เฮ้ยเผื่อไป save
โค้ด
ไม่ใครเปิดทุกห้องเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องไปตรงนี้ป่ะเนี่ย
แล้วออกไปไงเฮ้ย
เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยตาย
ตกใจ
ยังไม่มีอ๋อมันต้องหากุญแจทุกคนแยกกันหา
แล้ว
เฮ้ย
กุญแจเร็วแยกหากุญแจ
อะไรอ่ะ
เกียร์หา
เขาบอกว่า
หาเลยพวกเหลี่ยม
พี่บอสไหนพี่บอส
พี่บอสพี่พี่บอสพี่จ้องหน้า
เฮ้ยมัน
บอสไหน
ผมไว้พี่
น่าอยู่ใน hopper นะเอ้ยอย่าปิดดิปิดทำไมเปิดเปิด
พี่บอสพี่บอสพี่จ้องหน้าผมไว้พี่
เปิด
เปิด
อ่ะน้อง
เปิด
ก็เปิด
เปิดให้หน่อย
พี่บอสพี่บอสพี่พี่บอสพี่บอสพี่
ไม่หน่อย
ฮะ
บอส
ไม่หน่อยเย่
พี่บอสทำเป็น
เบรไม่เปิด
พี่บอสพี่บอส
<laughs> อย่าเปิดอย่าเปิด
เอา
เฮ้ยไม่เอาดิสัตว์เออพี่บอสทำเป็นเดินเข้าไปเนี่ยพี่
ไปเจอผีกันเอาเองนะอันนี้ไม่เกี่ กี่ยวนะโอเคกูอยู่ในเนี้ยแหละ
เขาบอกว่าต้องใจ
เอาเลยพี่เดิน
ครับพี่บอส
โถส้วมแป๊บนึงนะขออ่านก่อนถ้าออกจากที่นี่ได้แล้วเนี่ยให้เดินเข้าที่ชั้นหนังสือจะมีแสงลอดออกมาอ๋อ
คือ
พี่บอสพี่
โอเค
พี่บอส
โอ้ย
เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามาห้องที่ผมบอก
ไอ้บอสไอ้การไอ้เชี่ยการ
เข้ามาอ่ะเดินเข้ามาไหน
เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูแฮ่
เดินเข้ามา ก็
แฮ่
โอเคโอเคมันล็อกไว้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 
เอ้ยอย่าปล่อยยาย
อ้อ
เฮ้ยนี่
กูปล่อย
อ้อ
ไงพี่
อ้อ
ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องตรงนี้มี
อ้อ
ไหน
กล่อง
อ้อ
อ่ะมันก็คือกล่องแรกหรือเปล่าเฮ้ยเปิดก่อนอยากดูด้วย
เฮ้ยมี redstone กับมีกระดูกน้องการคาบมาคาบ น้องการ คาบมา
เฮ้ยเปิดประตู
ไอ้การเข้าไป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 
เปิดประตูไอ้พวกโง่
การคาบมา
Surprise, motherfucker.
การอ่ะอยู่เนี้ยอ่ะไป
เออ
ออกมาได้ไงวะ
นี่ป่ะไม่ใช่ดิ
อาหารกูหายสัตว์
มันต้องเอา
เขาบอกว่าอะไร
เออใช่ใช่พี่ใช่วางคลิกขวาวางเอ้าไม่ได้เหรอ
เหรอ วางไม่ได้
ใช่เอาไหนขอด้วยขอด้วยหน่อยขอด้วยหน่อย
เฮ้ยไอ้เหลี่ยมไอ้
พี่บอสพี่พี่บอสพี่เดี๋ยวผมไปทำอะไรกับดิวโดก่อน
ฮะ
ให้กระดูกมาทำไมอ่ะเอา
ไม่
โอเคพี่
มาตีเหรอ
มันไอ้นี่ป่ะมันอยู่ใน hopper ไหม
พี่
ใช่ก็ดู
พี่
hopper ทุกอันเลยไปลุย
พี่บอสพี่
ฮะว่า
ผมมือไวพี่ผมมือไวพี่ตามผมมา
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมจะใช้เฮ้ยพี่ไม่ต้องหา
อะไร
ผมใช้จิตอันเงียนของผมเสกมันออกมา
ฮะ
ฮะ
มันมีสองอันอยู่ห้องนู้นห้องแรกกูเลยเก็บมาหมดเลย
ช่วยด้วย
จริงไหมเนี่ย
อะไรมึงเออจริงพี่จริงทำความสร้างแบบได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอากูออกไปก่อน
อ้าว อ๋อโอเคโอเคจริงเหรอเนี่ยเอาตรงจริงไหมเนี่ยเอาตรงจริงไหม
จริงดิพี่มันใช้คำสั่งไม่ได้
จริงพี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะเหี้ยอะไรวะ
ขอถามพ่อไอ้สัตว์
อะไรวะ
แบบผีแน่เลยกูว่า
พี่บอสพี่ตามมาพี่เดี๋ยวผมนำมาทางพี่เอง
ชัวร์เลย เฮ้ยหลอกไม่ได้แล้ววะ
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ
พี่ผมจะชี้ทางพี่ทางสว่างพี่
อ่าฮะ
ตามตาม
สว่าง
เฮ้ยโต
เฮ้ยอ้าวไปไงอ่ะเดี๋ยว
กุญแจแกเหรอกุญแจเยอะจังวะ
หา
อันนี้หาแน่นอนอันนี้หาแน่นอนอันนี้หาแน่นอน
ครับ แล้วมันเข้าไปยังไงอะ
เออมันเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะเอ้าเออแล้วมันจะไปยังไงวะ
ยังไงวะ
อย่าพึ่งดิเฮ้ยอย่าตีกูจะตาย
เดี๋ยวนะ
เออพี่ตีผมให้ตายพี่
เอาประตูนี้มันปิด
ตีกูให้ตายออม
อ๋อมันเปิดอยู่เว้ยจริงๆมันควรจะเปิดอยู่ใช่ปะแต่ว่าเราเผลอไปปิดมันแน่เลยอ่ะ
ออม ไป
ใช่เว้ยทุกคน
เราไม่ได้ปิด
คุยอะไรเหี้ย
เราเผลอไปปิดมัน
มีปัญหาตีกูให้ตายดิ
พี่ต้อง replay ดูเว้ยพี่
เอาแล้วไงวะคือมันไปไม่ได้แน่ๆเว้ยถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่ผมมีวิธีไปพี่ตีผม
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง redstone
เฮ้ย
วงจรอะไรหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะ
หาทางกลับบ้านในชั้นหนังสือ
แบบดีจริงครับ
หาทางเข้าลับ
มันอยู่ในชั้นหนังสืออะ
อ๋อเดี๋ยวหาทางเข้าลับในชั้นหนังสือ
ทาง ทางไหน
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงอ๋อเฮ้ยเอาว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเปิดดิเปิด
เปิ
หมดแล้ว
ดิเออนี่ไงเปิดใหม่
ด อุ้ยเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเสียงเฮียเลย
ไม่ได้กลัวมัน
เฮียอะไรวะโอ้
เสียงน้องเดือนร้อง
เออน้องเดือนอย่าร้องดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลง
เหี้ย
ขี้ขวาแล้ว
เอาเฮ้ยตีทำไมเราตายหมดเฮ้ยของหาย
เอา ไอ้เหลี่ยมโม
เอาของไม่เอาของหาย
เอามาเกิดนี่อีกเอา
อ้าวแล้วเกิดนี่เลยอะ
เอาล็อกโดนล็อกประตู
เอาไฟลุกอู้
ที่ผายแล้วกูฆ่าทุก
อะไรไฟ
โดนล็อกประตู
คนเลยเปิดดิ
เยอร์
มาแล้ว
ไฟเยอร์ทีพีไปด้วยเย่เหี้ยตกใจหมด
เปิดไว้เปิดไว้ดิ
ไป
เปิดไว้ทุกคนเปิดไว้มาทุกคนมาเข้ารับข้างในชั้นหนังสือโอเคแล้วไงต่ออ่ะฮะเราได้
อย่า
เปิดประตูแล้วนี่ต้องไปทางนี้เขามงกตเขามงกต
แล้วอ่ะ โอเคอ๋อนี่ไงมีปุ่มเอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี
ระวังพื้นอ่ะระวังพื้นระวังพื้นระวังพื้น
อย่าตีอย่าตี
เฮ้ย
อย่าตี
อย่าตีเฮ้ย
ไม่มีคนยิงเออ
หยุดดิ ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันมี
เฮ้ย
โอ๊ย
ธนูไอ้ทุกคนเราจะแยกจากเขานะเพื่อที่จะหาทางผมเชื่อว่า
ออมมานี่
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เอาตันทางนี้ตัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปเองไป
ฮึบโอ้ย
อุ้ยเจอปุ่มไอ้เหี้ยตรงนี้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 ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเจอกันด้วย
เฮ้ยมันไปทางไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
ออม
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้
ปุ่มอะไรเหรอ
กดเลย
อ่ะลองกดอุ้ย
ว้าเหี้ย
เหี้ยตกใจ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่บอส
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยเรื่องมาเรื่อยๆเลยทุกคนนี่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 อ๋อมันขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่า
โอ้ย
ไม่พี่ทางนี้มีประตูทางนี้มีประตู
อ๋อโอเคโอเคโอเคตรงไหนวะอ๋อ
เออกูตายแล้ว
แต่ว่ามันเปิดอ๋อนี่ไงเลเวลนี่ไงกุญแจวางไปเลย
กูตายแล้ว
ไป อ่ะ
เฮ้ยในกล่อง
ให้หน่อย
เอา
ไดอารี่3พี่อ่านเลยขอ
พี่ให้หน่อย
ไหน
หิว
ไดอารี่ 3อยู่ไหนวะไหนออมใส่นี้โอเคไดอารี่3โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอากุญแจมาไหนอะ
เอามาหิว เฮ้ย เฮ้ยพี่ขึ้นมา
ปึ๊บ
ไหนอ่ะฮะ
พี่บอส ไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขออ่านก่อนนะขออ่านก่อนนะ
เฮ้ยไอ้การ
หากคุณเห็นจะมีท่อ
อ๋อ
กูยังไม่ได้ตีเลย
ระบายอากาศคุณมุดเข้าไปเมื่อคุณท่อระบายอากาศคุณท่อฆาตกร
มันมีทาง
ก็
ในบ้านจะมีกุญแจแล้วมี
มีลาวาระวัง
อุ้ยเฮีย
เอ้ย
ดูเหมือนว่าขาเจ็บนิดนึง
อะ เจ็บข้างนึงนะ
เอา
อ้าว
อ้าว
หยุดเอาออม
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่ออมออกเกมเอาออม
อะ
อ้าว
อ้าว
พี่นี่รูปแม่งน่าหนุกดีพี่
ยัยเขาบอกห้ามทุบเขาบอกห้ามทุบไอ้เหี้ยนี่เขาบอกห้ามทุบเว้ย
เกมหมดหนึ่ง
อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้โห
อ่ะพี่
กระท่อมแสนวิเศษ
ไม่บอสซี่ต้องเสียใจแน่ๆพวกมึงนี่เขาบอกว่าจะมีไดอารี่เล่มที่4แล้วกุญแจอยู่ในบ้านหลังนี้เว้ยฮะ
เฮ้ยติดอะไรอะ
พี่ผมฉลาดเกินพี่ผม
โอ้ยเอ้ยเจ็บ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 อะไรวะอ๋อดอกไม้
อ๋อดอกไม้ดอกไม้
ไอพี่บอสเหลี่ยมมานี่พี่เอาไป
อะไร อะไรวะ ไดอารี่ชั้นที่4ไดอารี่4เชิญกุญแจไปเปิดประตูที่อีกฝั่งของห้องเอาเอ้ยมึงเอามึงทำไมล่ะกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
ประตูอีกฝั่งของห้องไม่มีอะไหนวะ
แล้วกุญแจอยู่ไหนอ้าวไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเหรอ
ไม่แล้วอีกฝั่งของห้องอยู่ไหนพี่ต้องหาอีกฝั่งของห้องก่อน
เฮ้ย ตรงรูปแปลกๆนะ
ไม่มีนะ
เปล่าวะหรือไม่มีอะไร
อย่าทุบนะอย่าทุบนะพี่ว่ามันต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
ประตูอีกฝั่งของห้อง
ตรงรูปมีอะไรเปล่าวะ
ไอ้กะไอ้
พี่บอส อ๋อพี่อยู่ผมพี่ตามมา
เอาไอ้เหี้ยนี่
ผมได้แล้ว
พี่ต้องเชื่อผมแม่เอ้ยเห็นตรงนี้มันแปลกๆอ่ะ
พี่ผมไม่กล้าเดินไปพี่ต้องเดินมากับผม
น้องเดือนคาบมา
เฮ้ยเฮ้ย
น้องแอน
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้ กูไปแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เมื่อกี้เอฟเฟกต์เข้าใส่
ไปห้องนี้ไง
ไป
เออไปเลย
กูเมื่อกี้เอฟเฟกต์เข้าใส่กู
ไปไปไป
อุ้ยเหี้ย
เนี่ยเจอแล้วไอการ
มีอะไรอะไดอารี่อีกแล้วเหรอไดอารี่เท่าไหร่ที่5ป่ะคุณจง
มีอะไรบ้าง ไอ้ออมอย่าเพิ่งไปดิ
ห้องเชื่อม
นำถังดับ
เอ๊ะ
ประตูต้องหาคันโยกเปิดประตูก่อน
ไฟดับไฟในห้องเชือดซะแล้วคุณพบทางออกเอาถังดับไฟดับไฟในห้องเชือดดับไฟในห้อง
พี่บอสเข้ามาพี่บอสบอสได้พี่บอสอ่านตรงนี้พี่
อ๋ออย่าตี
ห้องเชือดต้องหาคันโยกอ๋อหาคันโยกมาปิดตรงห้องเชือดนี่
เฮ้ยมีปลากัวให้เล่นน่ะเอ้ยเจอกล่องเอาไม่ใช่มีปลากัวให้เล่นน่ะพี่ต้องเล่นปลากัวแล้วล่ะ
อีกการถอยดิการ
พี่ผมขอก่อนพี่ผมเก่งลบไป
ปลากัวปลากัวปลากัวไม่รู้เจออะไรมั่ง
ไปไงวะเนี่ย ไปไม่ได้อ่ะไปไงอ่ะ
ไม่มีกล่อง
ไม่มีพี่ไม่มี
เปิด
ไม่มีเหรอ
ตรงนี้ก็ไม่มี
ไปได้ไหมตรงเนี้ยไปได้ไหมตรงนี้
น้องเดือนไม่มี
ไม่ได้อ่ะ
น้องอ้อย
เฮ้ยนี่ไงมีอะไรปะ
โตโต้ลืมไปโต้ไม่อยู่
ไม่มีอ่ะเฮ้ยข้างบนมีอะไรปะกล่อง
น้อง
ไม่มีเหรอเอ้ยอยู่ไหนนะ โอเค
อ๋อเดี๋ยว
แต่
ไม่มีอะไรอ่ะจะตายแล้วอย่าเพิ่งตีกินอาหารก่อน
พี่ไม่กินอาหารอ่ะ
ไม่เราต้องสมจริงว่าจริงๆเขาไม่มีอาหารให้นะเว้ยมัน
อ๋อ แล้วเราก็ต้องตายดิพี่
ไม่ตายหรอ
ทราบไหม
เฮ้ยเจอ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คันโยกเจอคันโยกแล้ว
เฮ้ยไอออมมึงรีบจังวะไม่ให้กูดูเลยอ่ะ
เจอคันโยกแล้ว อ้าวขอโทษครับพี่
ไหนอ่ะเจอตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเอ้าผมเจอตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยข้างในเนี้ย
มันเปิดห้องเชิดแล้วมั้ง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เขาบอกว่าให้ไปไหนต่อ
ไป นี่ห้องเชือดอยู่ตรงนี้จำได้จำได้
เออเอาไฟมา
พี่
ไหนไหนเอ้
พี่ตามแสง
เฮ้ย
ยเปิดแล้วเปิด
น้อง
ไฟไปพี่
แล้วเปิดแล้ว
การน้องการหัวเขียว
ไอ้เชี่ย เอ้ยน้องการไอ้เหี้ยห้องเชือดห้องเชือดน้องการไอ้
น้องการ
ทืบทืบ
สัส
กระทืบกระทืบน้อง
นี่
กระทืบ
การ
ถือแม่งเลยเหี้ย
ไอ้ควายไม่ใช่กูมึงดูกูด้วยว่ากูหัวอะไรควาย
เดี๋ยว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 
ดูกูด้วยว่ามึงหัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกว่า
พี่บอส
เฮ้ย
ลงมาบอสลงมาเปิดกล่องพี่เปิดกล่อง
รถไฟรถไฟไปกูขอไปก่อนกูขอไป
เฮ้ยไปไป
ไปจะไป
ก่อนกูขอ
เฮ้ย
คน
ไปก่อน
บ้าน
กูต่อ
กลับบ้าน
กูไม่อยากอยู่หลังสุด
ครับ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้โหเกือบไป
ไป
รถไฟเหมือนกูไม่มีวะ
อุ้ยเอ้ากลับมาที่เดิมอ่ะ
การขโมยหมด
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมอ่ะ
ไอ้
ไม่ใช่คนละที่พี่ที่เดิมตรงไหนคนละที่
ไอ้ของมึงเนี่ย
อ๋อขอโทษ
เข้าไป
เอ้ย
อุ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยสัตว์
เฮ้ยตรงนี้
ลักกี้ขวัญเราไปด้วยกัน
คน
บอสอันนี้อะไรวะ
สวัสดีครับ
มึงจะตีกูทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้อ่ะคนมันเยอะ
ว้าว
อะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องพี่ตรงนี้ไดอารี่7เฮ้ยนี่ไงต้องนั่งต้องนั่ง
ไดอารี่ 7
แล้ว
ต้องนั่งไป
ไดอารี่7
ต้องนั่งไป
แจกเรือครับแจกเรือแจกเรือครับแจกเรือ
คุณจงล่องเรือไปตามท่อแล้วคุณจะพบท่อน้ำขนาดใหญ่ให้คุณทำการดำน้ำเพื่อเข้าไปที่ประตูลับ
เฮ้ย
ไปด้วย
ที่ฉันได้สร้าง
เฮ้ย
กูขี้เกียจพาย
ไว้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กูขี้เกียจพายไปเถอะ
เอาไปด้วยดิไป
โดนจริงแม่ง
ไปไป
อุ้ยอยาก
เฮ้ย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 ลงไปเลยกลัวอะไร
อะไรวะ ลงไปลงไปเฮ้ยมืดอ่ะมืดเกินไปมืดเกินไปมองไม่เห็นแล้ว
บอส
อ๋อกูว่าทำไมกูไม่มืดเลยกูเปิดฟูลบิ๊กอยู่นี่หว่า
อ๋อ คนมืดอ่ะเอ้ยทางไหนวะเอาทางนี้
เฮ้ยตรงนี้มีคนแฮะ
โอเค
เฮ้ยสวัสดี
คนเอ้ยวิลเลจเจอร์อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยบัก
สวัสดีลุงโต สวัสดีลุงโต
โอ้ยอย่าตีดิ
เฮ้ยเขาบอกดำน้ำต้องลงไปเราต้องลงไปเว้ย
สวัสดีครับลุงโต
เออต้องลงไปใช่เขาบอกให้ดำน้ำคือเป้าหมายอ่ะ
ใช่ไหม
พี่
มันน่าจะบักแล้วล่ะเป้าหมายเอ้ยนี่ไงนี่ไงท่อหรือเปล่าวะไหนท่อวะ
เฮ้ยนี่พี่ด้านล่างพี่
นี่ไง
ไหนอะไหน
ข้างล่างพี่
เอานี่ไงพี่นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อ๋อนี่ไงท่อเจอแล้ว
กลัว ปลากลัวปลากลัวเอา
โอ้
โอ้โห
พี่บอสพี่
ว้าว
ปลากลัว
บอสพี่บอสพี่เอาไปก่อนเอาไปก่อนแรลลี่9
ของหายด้วยเหรอ
เอ้า
โอ้สีแดงบล็อกหายนะ
เอา
ไป
ใครมี
โอเค
เฮ้ยใครมีเอฟเฟกต์โฟลเนตมั่งอ่ะผมมีเอฟเฟกต์โฟลเนตอ่ะ
ไหนไดอารี่ 9
มีดิ
เออกูมี
อ่ะ
กูมีคนเดียวเหรอวะ
นี่กูมาถึงแล้วไอการ
8หรือ 9 ไอการ 8มั้ง
ถ้ามึงมาแล้วเขา
ภายใต้น้ำจะมีแสงสว่าง
มาเร็วมาเร็ว
ว้า
อึ๊บ
เอาเรือไปด้วย
อึ๊บโอเคไปไงต่อวะเออต้องไปนี่เหรอ
อันนี้พี่ผมช่วยบุ๊
เอ้ยเอาเฮ้ยตีทำอะไรใครตีวะ
ไอออมพี่
ชินชินชินตี
โอ้ไอ
ชินตีชินตี
น้องเดือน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 ตีน้องเดือนตีก่อนน้องเดือนตีก่อนกูแล้วกูตีน้องเดือนกลับ
เอาคืนหน่อยละกัน
น้องชินกูพูดมึงเยอะเยอะไหมสัตว์
โคตรเหลี่ยวอ่ะแม่ง
โอ้ยโอ้ยแม่งโดดยากอะอะไรวะฟ้าติด
ผมมันติดโฟลเนตอ่ะผมติดโฟลเนตอ่ะ
ทุกคนติดทุกคน อึ๊บโอเคอึ๊บ
พี่บอสพี่ผมขึ้นมาแล้ว
แล้วกูตกเฉยเลยเฮ้ยปลากลัวมันก็ไม่ได้ยากนะเฮ้ยรอก่อนรอก่อนมึงรอกูก่อนนะมึงรอกูก่อนนะมึงรอกูก่อนนะไม่งั้นกูจะไม่รู้นะว่ามันมีอะไรนะฮะ
ไอ้ ไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม
อึ๊บโอเค
ขี่
เยี่ยมไหม
อึ๊บอึ๊บ
เรือเรือ
ไม่ไหวละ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 
อะไรอ่ะ
ผมชอบขี่เรือผมชอบขี่เรือ
โอเคขอโทษแล้วกันนะ
เฮ้ยจะตายบูดิ
เรือ
อ๋อรู้ละคุณรู้ละทำไมถึงเป็นอย่างงี้
ไปไป
ไอเหลี่ยมเอาไอเหลี่ยม
ไปไปไปเอ้า
เฮ้ยเออปล่อยพี่นิดเอาต่อพี่ไอ้นี่เรียบร้อยกูหนีรอด
ไปไป
มึงจะตีทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไป เอ้ยเอ้ยโอ้ยตีอีกแล้วเตรียมเก่งเอ้ย
ลงไป
โอ้ยจะได้ขึ้นไหมเนี่ยวันนี้โอ้
ไม่ลง
ยขอขึ้นอ้าวเอ้าบักเลยบักเลย
เฮ้ย
บักเอาไม่บักเอ้ยบัก
ลงไป
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
บักเลยอึ๊บโอเค
ข้างล่างมีอะไรวะเฮ้ยข้างล่างมีน้ำ
ว่าดี
ไหนลงไป
เดี๋ยว
คุณเรือไปด้วย
โป้ง
ไป
เฮ้ย
ไป
ไดอารี่ 9ไดอารี่9หากคุณถึงนี่แล้วแสดงว่าคุณกำลังจะรอดจากฆาตกรแล้วล่ะหาทางลงไปจากชั้นต่อไปให้ได้ตีจังเลยป้ายเนี่ย
ไป เหี้ยแม่ง
น้องเดือนเฮ้ย
น้อง
พี่พี่
ขโมยขโมย
แอน
พี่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 
ขโมย
เค้กพี่แต่เค้ก
ผิดอันพี่อันนี้อันนี้อันนี้
อะไร อะไรถูกแล้วไดอารี่9ถูกแล้วอ้าว
อันนี้อันนี้ ผิดผิดผิดอันนี้ผิด
คุณต้องหาไปที่คุณต้องเข้าไปที่ห้องอาหารเพื่อหาไดอารี่11ให้เจอฮะ
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีพี่ตรงนี้มันเข้าได้
กูกระใจ
ใช่เหรอ
นี่ไอเหลี่ยม
ไหนอะ
เฮ้ยทุกคนมานี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไฟแช็กเอามา
อะไร
ไฟแช็ก
เออเอาไว้ที่
โอเคแต่เขาบอกให้หาไดอารี่11ก่อนนะฮะหาก่อนป่ะเอาแล้วเหรอโอเค
พี่อยู่นี่ พี่เอาไปกินด้วยเอาไปกินมันให้มา
มาเร็วมาลง
ไดอารี่11 ภายหลังรูปภาพจะมีประตูอยู่โอเคอย่าลืมหยิบไฟแช็กไว้ด้วยจัดไปครับ
ผมกินเนื้อหมูกัน
เฮ้ยไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
หยิบไฟแช็กไปเพื่ออะไรแป๊บนึงทุกคนใจเย็นคุณเห็นไฟแช็กโอเคไม่เห็นได้ไหมล่ะเฮ้ยทุกคนใจเย็นนะทุกคนรีบไปไหนกันเนี่ย
เขาเดินไปหมดแล้วพี่
ทุกคนรีบกันจังเลย
เข้าใจมาหมดแล้ว
ไม่คิดจะรอกูเลยนะกูไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย
โอ้เฮ้ย TNT เฮ้ยไดรี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ของดี
บอสบอสบอสมาเร็วๆพี่
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
นี่พี่บอส
เอาบูดิ
เฮ้ย
นี่พี่บอสบอสพี่บอสพี่บอสไป
ผิด อ้าว
เอ้ยอะไรวะเอ้ยตีมันตี
ไหน
อะไรอะ
กูตก
ไม่ตีพี่มันหล่น
พี่บอสโอ้แม่งกูหยิบเองก็ได้เว้ยพี่บอสไม่
เฮ้ยอยู่ข้างบนระวังนะจ๊ะ
หยิบเลยหยิบเลย
เอออยู่มัวระวังนะจ๊ะเออหยิบลงมาหยิบลงมาหยิบลงมาให้ด้วย
ลงนำระเบิดไประเบิด
เฮ้ยจะเอาเรือมาอีกทำไมล่ะเฮ้ย
เฮ้ยไป ทางนี้เฮ้ยนั่ง
ขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วยไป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 
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วมาแล้วสุดสภาพ
เย่
เย็ดผ่านแล้วว่ะเฮ้ยแมปดีอยู่
เย้
เย่เย่เย่
นะพี่ว่าแมปดีนะ
เย้
เฮ้ยผ่านแล้วแล้ว
ไปแล้ว
เย่
ไงต่อ
บ๊ายบาย
นั่นไงตรงนั้นตรง
เย่
ยังไม่
ไป
นั้นตรงนั้นตรงนั้น
ผ่านพี่
ไปไปไป
ยังไม่ผ่าน
พี่
ไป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 
พี่ยังมีอีกพี่ยังมีอีกยังมีอีกไปไหนอะ
ไปแล้ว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 
ฮัลโหลยังมีอีกพี่
โอ้โหอะไร
ก่อน
ตรงนี้ไง
มานี่ก่อน
อะไร
ไม่พี่มันจะมันมีได้เลข12อีก
เอาแบบ
ก็มาดิก็นั่นจะบอกว่าผ่าน
เฮ้ย
พี่
แล้วล่ะ
อย่าเพิ่งมันเขียนว่าอะไรนั่นน่ะ
ตรงนั้นระเบิดไประเบิดจุดที่ฉันทาสีแดงไว้อ้าวไหนอ๋อ
อะไรนะ
โยกคันโยกฝั่งขวาสิจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่มันจบแล้วพี่เกมจบแล้ว
เยส ตอนนี้ 0 เต็ม
เย
10เท่าไหร่ครับ
้
ไอ้การเอาหัวออก
ไอ้เหี้ย
เย็สเอาว่ะเต็ม10ครับเต็ม10อย่างที่ภาค
ทำไม
อยากให้มีภาคสองให้บอกได้นะ
2บอกได้ครับจัดไป เอ้ยเขาบอกว่าขอโผเขาบอกว่าให้เราอ่ะนั่นเว้ยเขาบอกให้เรา
พี่ได้เวลาสนุกแล้วพี่
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเขาบอกว่าให้เราวางระเบิดไว้ที่จุดสีแดงที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้แต่ว่า
ใช่พี่ต้องไปดูก่อนพี่
ขอดูก่อนเอาจุดนี้เหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยผมเห็นแค่คนเดียว
มีมัน มีไอ้ตรงนั้นเลยอ่ะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
นั่นแหละจุดสีแดงด้านบนป่ะ
จุดเลยจุดเลยจุดเลยมีอะไรอ่ะ อ่ะ
โอ้โห
ไหน เฮ้ย
มีอะไรโอ้โหระเบิด
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้คุณ วิ่งแล้ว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 คุณแหลกแน่
โหโคตรเยอะ
อ๋อพี่เขาทำเขารู้ว่าพี่เราต้องทำอะไรต่อพี่เขาเลยบึ้มให้
อ๋อ <laughs> เขารู้ใช่ไหมเขารู้
รู้ใจพี่รู้ใจอ่ะอย่างนั้นเราก็ทำต่อครับมันบึ้มไม่ทั่วแมป
เฮ้ยแต่แบบเนี้ยมันแบบผจญภัยที่แบบเรียบง่ายอ่ะแบบไม่ต้องมีอะไรเยอะอ่ะถือว่าดีมากเลยนะพี่คิดว่า
เฮ้ยพี่มันมีทางไปต่อพี่
นะ
เฮ้ย ldt Family เราสร้างแมปกันดีกว่า
เล่นอีก เล่นอีกเอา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 อีก
เฮ้ยแต่เป็น
พี่บอสพี่
มีไดอารี่เหมือนเป็น quest ให้เราทำอ่ะแต่ว่า
เอาอีกเอาอีก
พี่บอสพี่พี่บอสมานี่พี่มันมีให้ยกสวิตช์อีกพี่
ไหนนะ
มันยกสวิตช์กับพี่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ออมอย่าเพิ่งยกนะพี่ออมรอพี่บอสก่อนพี่บอสมาดูนี่ยกสวิตช์มันให้โยกแล้วพี่
ไหนเอ่ย
โยกสวิตช์
เฮ้ย TNT
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงทำเองแล้วไอ้เหี้ยเนี้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ผมไม่ได้ทำผมยกสวิตช์จริงพี่พี่ไม่เดินมาเองอ่ะ
เอาจริงเหรอมีเหรอเอาแล้วมีทางต่อปะเนี่ยไม่น่ามีหรอกมั้งไม่มีโอเค
ไม่มีพี่
จบแล้ว เย
เย่
โอเคทุกคน้ก็ถือว่าเดี๋ยวพี่พาไปดูคนทำใหม่ก่อนเพราะว่าโอ้แต่มันจะกลับมาเห็นหรือเปล่าวะคนทำเดี๋ยวพี่จะ
ไม่พี่มัน
บอกกันแล้วกันคือจริงๆที่พี่จำได้มี
มีให้เห็น ได้
โดนซ่าซ่าเนี่ยคนหลักเลยแล้วก็
พี่โต๊ด
โดซาซาบอสซี่นิเบรูเอ็กเบียโลนเบดโดซีเฮด
เนี่ยแหละที่จำได้หลักๆนะแต่น่าจะมีคนอื่นนี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ไว้อยู่ในนี้นี่อยู่ในนี้ นี่ไงเนี่ยนี่อยู่ในนี้ทุกคนอยู่ในนี้นี่นี่นี่ นี่ไงเจอแล้ว
ไม่
นี่ไง
เอาเลย
เบดโดเอ็กเบียโลนนี่บิลูนี่บิรู้
วันนี้
รู้
แฟตบอสแล้วก็เดอร์ซาเกมเมอร์นี่จำได้
ซาซา นี่โคตรเก่งอะครับน้องๆแล้วก็จะมีช่อง YouTube ของแต่ละคนด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ
ปล่อย
โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้อาจจะดูเกาๆหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้ยมึงจะอันนี้
โอ้
คลิปนี้อาจจะดูเกาๆหน่อยนะครับโอเคครับผม
โอ้ย
ก็ไม่เป็นไรถือว่า ก็ ถ้าเผลอไปแบบทำอะไรผิดแมปก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามัน
กูเอง ระเบิดได้
โห
โอ้ หนักแล้วโอ้กูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไม silverfish อ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
โอ้โหโอ้โห เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก
ส่วนนี้ผมไปแล้วครับเซิร์ฟแหลกครับบ๊ายบายวู้ฮู้
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์